นี่คือคอม aio ที่เหมาะสำหรับยุค work from home ใช้งานที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือว่าคนทำงานทั่วๆไปเนี่ย ประหยัดพื้นที่และก็ได้ดีไซน์ที่เรียบหรูดูดีกับเจ้า ASUS V สองสี่หนึ่ง ตัวนี้ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีเจ้าคอมพิวเตอร์ที่เป็น aio นะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะเคยรีวิวตัวที่เป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมประกอบกันไปเยอะใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในตลาดมันยังมีในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ที่เป็น aio และก็ได้รับความนิยมในกลุ่มเรียกว่าเล็กๆละกันนะครับ ซึ่งถามว่าเจ้าจุดเด่นของตัวคอมพิวเตอร์ที่เป็น aio เนี่ยมันมีอะไรนะครับ ก็ในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ aio อย่างแรกเลย เขาจะ หนึ่ง ประหยัดไฟ สอง ประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งใช้งานนะครับ แล้วก็ สาม ส่วนของตัวโต๊ะเนี่ยจะดูเรียบร้อยสะอาดตามากๆนะครับ คุณลองนึกอารมณ์เหมือนกับตัวเครื่องที่แบบมีแค่หน้าจอ แล้วก็ตัวเมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ยมันไร้สายทุกอย่างนะครับ เราก็จะเห็นว่าโต๊ะคอมพิวเตอร์เนี่ยดูสะอาดตามาก ซึ่งตอนนี้ผม set up ก็สามารถใช้งานได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เขาจะมีตัวเมาส์กับมีตัวคีย์บอร์ดแถมมาให้ภายในตัวกล่องนะครับ ซึ่งเมาส์ตัวนี้ก็จะเป็นของทาง ASUS เลยนะครับก็นี่ได้เป็นตัวสีทองทองเมาส์ไร้สายนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบคีย์บอร์ดไร้สายนะครับ ซึ่งแป้นตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาจะให้อารมณ์ feel คล้ายๆกับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ คือไม่ได้เป็นแป้นทรงสูงอะไรมากมาย ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็วางไว้ที่บ้านเนี่ย ถ้าสมมติใครไม่ค่อยได้ใช้งานคอมพิวเตอร์ แต่ต้องมีติดบ้านไว้เนี่ย คอมพิวเตอร์ aio เนี่ยเรียกว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเจ้า ASUS ตัว V สองสี่หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาคืออะไรนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวสเปคกับตัว panel หน้าจอ พูดถึงสเปคกันก่อนเลย เครื่องนี้นะครับให้สเปคตัวที่เป็น ซี พี ยู Intel Core i ห้า หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด ซึ่งเป็น ซี พี ยู รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Intel นะครับที่ให้มาเป็น Generation ที่ สิบเอ็ด พอเป็น ซี พี ยู ที่เป็น Generation ที่ สิบเอ็ด เนี่ยแน่นอนการ์ดจอที่เขาให้มาย่อมเป็นตัว Intel Iris เอ็กซ์ อี นะครับ เครื่องนี้ไม่มีการ์ดจอแยก เป็นการ์ดจอ on ซี พี ยู ที่การ์ดจอ on ซี พี ยู สามารถตัดต่อได้ ผมบอกได้เลยเครื่องนี้คุณเอาไปตัดต่อ Full HD ลื่นๆเลยไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการใช้งานอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูหนังไฟล์ โฟร์ เค ต่างๆเนี่ยตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ หรือใครจะซื้อเจ้าคอม aio เครื่องนี้ไปใช้งานพวกด้าน Photoshop ตกแต่งรูปภาพอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวนี้ต้องบอกก่อนว่าอย่าดูถูกคอมที่แบบดูเครื่องบางๆ เล็กๆ สเปคไม่แรง เพราะเครื่องตัวนี้คือออกแบบมาตอบโจทย์ในด้านของการใช้งานพวกโปรแกรมตระกูล Adobe ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นที่คอมพิวเตอร์ประกอบเนี่ยสู้ไม่ได้นั่นก็คือในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับ จ่ายเงินครั้งเดียวนะครับ แล้วคุณจะได้ซอฟต์แวร์ที่เป็นตัว Windows สิบ Home ของแท้ ใช้งานได้ตลอดชีพของตัวเครื่องตัวนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวโปรแกรมอย่างตัว Home Office and Student สองพันสิบเก้า นะครับ ก็มีแถมมาให้ใช้งานได้ตลอดอายุการใช้งานของตัวเครื่องตัวนี้ไปเลยนะครับ ถือว่า แจ่มมากสำหรับใครที่แบบใช้งานพวกต้องพิมพ์ Word Excel PowerPoint ต่างๆ แล้วก็ไม่อยากมาปวดหัวต้องไปซื้อ Windows เถื่อนอะไรต่างๆ มาใช้ใช้ของแท้ จ่ายตังค์ซื้อทีเดียวจบนะครับ ไม่ต้องลง Windows เลย แล้วก็คือจ่ายเรียกว่าไงอะยกกลับบ้านเปิดเครื่องปุ๊บ คุณได้หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของเขาเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอครับพอผมบอกว่ามันถนัดในเรื่องของการแต่งภาพแต่งรูปภาพใช่ไหมตัวหน้าจอเนี่ยเขาให้เป็น Panel ไอ พี เอส ไซส์ขนาด ยี่สิบสาม จุดกว่าๆจุดหกจุดแปด ก็ตีไปเป็น ยี่สิบสี่ นิ้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ให้ค่าสีมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ sRGB นะครับ ดังนั้นคุณสามารถทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตกแต่งรูปภาพตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องของสีที่เพี้ยนนะครับ สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ดีไซน์นะฮะตัวขอบจอของเขาเนี่ยจะบางมากๆอยู่เพียงแค่ประมาณ สองมิลลิเมตรเท่านั้นทำให้รู้สึกว่าใช้งานหน้าจอเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดนะครับคุณจะเห็นว่าเนี่ยพอเป็นจอปุ๊บก็มีขีดดำเล็กๆ อันนี้คือตัวขอบจอที่เล็กลงมามากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวลำโพงนะครับ เครื่องนี้มีลำโพงมาให้ใช้งานพร้อมกันทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ เป็นซ้ายขวาเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางเนี่ยจะมีโลโก้ ASUS อยู่พร้อมกับตัวติ่งเล็กๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องเว็บแคมที่มีความละเอียดคมชัดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็มีตัวไมโครโฟน built-in มาให้ภายในตัวนะครับ ดังนั้นหมายความว่าทุกออปชันเนี่ยมันจะเหมือนกับโน้ตบุ๊กแต่ใช้งานสะดวกสบายมากกว่า ดังนั้นใครที่บอกว่าซื้อโน้ตบุ๊กมาก็ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็เรียกว่าใช้งานไม่ค่อยถนัดซื้อ aio พี ซี อย่างเงี้ยเนี่ยได้สเปคที่แรงกว่า ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ เครื่องนี้มีมาให้ค่อนข้างครบครัน ขาตั้งตัวจอนะครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถปรับมุมก้มมุมเงยได้นะครับ นี่สามารถปรับเงย สามารถปรับก้มได้ แต่ว่าไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งพอร์ต ยู เอส บี ต่างๆ มาให้ แล้วก็ในส่วนของตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เขาจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ตัว เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ in แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ out ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ in ตัวนี้นะครับ บอกก่อนมันไม่ใช่ Capture Card ที่คุณสามารถแบบแคปหน้าจอเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเครื่องอื่นๆ มาเพื่อ live stream ได้นะครับ เขาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ in เพื่อแปลงตัวจอตัวนี้เนี่ยให้เป็นตัวหน้าจอมอนิเตอร์ทั่วๆไปนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวพอร์ต ยู เอส บี นะครับที่เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ทั้งหมดเลย มีทั้งหมด สี่ พอร์ตด้วยกัน มีพอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วก็มีในส่วนของตัวเสียบ ดี ซี adapter ซึ่งเครื่องนี้คุณสามารถใช้งานผ่านสายแลนก็ได้ ถ้าคุณต้องการความเสถียรความแรงของอินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุด หรือคุณอยากจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi ห้า นะครับ เป็นตัว Wi-Fi เอ ซี ก็สามารถเชื่อมต่อได้ความเร็วที่เรียกว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งานสายแลนก็ได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับจะมีสติกเกอร์บอกเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับมีปุ่มเปิดเครื่องนะครับ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มีตัวสติกเกอร์ที่เป็น Perfect Warranty ของทาง ASUS นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยมีการรับประกัน On-Site Service สาม ปีเต็ม ถ้าสมมติเครื่องเสียหายอะไรต่างๆ โทรเรียกทาง ASUS เขาจะมาซ่อมให้ถึงบ้านนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือ Perfect Warranty ตอนปีแรก ถ้าคุณทำจอแตกตกหกหล่นอะไรต่างๆ ที่มันเกิดจากอุบัติเหตุเนี่ย คุณจะเสียค่าซ่อมแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ เขาจะจ่ายให้ทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของตัวคอมพิวเตอร์ aio ในยุคนี้นะครับ โดยราคาของตัวเครื่องตัวนี้บอกก่อนนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้สเปคอะไรบ้าง อย่างที่บอกไป ซี พี ยู ไอ ห้า นะครับ ตัว RAM เนี่ยได้ทั้งหมด สิบหก กิกเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่ายุคนี้ สิบหก กิกไม่จำเป็นต้องอัปเกรดแล้ว เพราะว่าเกินกว่านี้มันเหมือนกับเอาไว้เล่นเกมหรือว่าต่างๆนะครับ ถามว่าตัดต่อ RAM สิบหก กิกพอไหมในยุคนี้ ถ้าไม่ได้งานหนักมากทั่วไปเนี่ย สิบหก กิกเหลือๆแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัว เอส เอส ดี นะครับ เครื่องนี้เนี่ยเขาให้ความจุขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ตัวฮาร์ดดิสก์จานหมุนแล้ว อันนี้ก็เรียกได้ว่าเปิดปิดรวดเร็วทันใจมาก อันนี้ผมขอ confirm ว่าเขาเปิดเครื่องเร็วมากจริงๆนะครับ ก็กดแป๊บเดียวเนี่ย สิบ วิเปิดเครื่องติดแล้วเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการใช้งานความแรง ซี พี ยู การใช้งานทางด้านตัดต่อนะครับ แล้วก็เรื่องของเสียงลำโพงตัวกล้องเว็บแคมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาเรามาลองดูในส่วนของตัวสเปคตัวเครื่องนี้กันครับ เป็นตัว ซี พี ยู Intel Core i ห้า Tiger Lake นะครับ สิบ นาโน ตัวนี้จะเป็นตัวรหัส หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด นะครับ ตัว ซี พี ยู เนี่ยเป็นแบบ สี่ Core แปด Thread นะครับ ตัวเมนบอร์ดเป็นโมเดล วี สองสี่หนึ่ง รหัส อี เอ นะครับ ก็ตามชื่อรุ่นโมเดลของตัว aio เครื่องนี้ ในส่วนของตัว RAM ครับ ให้มาเป็นแบบ สิบหก กิก Single Channel นะครับ คุณสามารถไปอัปเกรดอะไรต่างๆได้ เพราะว่าตัวนี้เขาให้เป็น RAM เอส เค Hynix สล็อตเดียวนะครับ นี่ก็สามารถไปถอดเปลี่ยนเอาก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกราฟิกการ์ดครับ เขาจะเป็นตัว Intel Iris เอ็กซ์ อี นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตัวการ์ดจอตัวนี้เนี่ยสามารถทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตัดต่อนะครับ หรือว่าดูหนังพวก โฟร์ เค แปด เค อะไรต่างๆเนี่ยได้สบายๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว Benchmark ซี พี ยู ครับ ตัวนี้คะแนน Single Thread เนี่ยได้ที่ ห้าร้อยเก้า แต้มนะครับ ส่วน Multi Thread เนี่ยได้ที่ สองพันหกร้อยสิบ แต้มด้วยกันครับ เรียกว่าคะแนนค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโปรแกรม Crystal Disk Mark ครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของ เอส เอส ดี Read เนี่ยได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง Write อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกสำหรับ เอส เอส ดี ที่เขาแถมมาให้นะครับ และอย่างโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบ ครับ ได้คะแนนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า แต้มครับ และในส่วนของตัวโปรแกรม พี ซี Mark สิบ อันนี้เป็นการ test รวมทั้งระบบนะครับ ได้คะแนนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต้ม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบด้านตัดต่อใช้งานแล้วก็ฟังเพลงกันดูต่อดีกว่าครับ ว่าใช้งานจริงเป็นอย่างไรครับ อันนี้เป็นโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ แล้วก็ผมจะมี footage งานเป็น footage เดิมเลยก็คือทดสอบการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ เป็น footage ความยาว ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ การ preview ต่างๆเนี่ย เรียกว่าลาก preview ได้ลื่นนะครับ เป็นไฟล์ Full เอช ดี ตัวนี้นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง render กันดูครับว่าสามารถ render ได้ลื่นไหมสำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็ลอง setting render ครับ ก็จะปรับ format การ render เนี่ยเป็นแบบ เอช สองหกสี่ นะครับ แล้วก็ output ผมจะเซตไว้ที่ desktop เหมือนเดิมนะครับผม อ่า ตามนี้ ส่วน preset เนี่ยผมจะเป็น match source high bitrate ไว้นะครับ แล้วก็ทำการ export ครับ ลองดูว่าใช้เวลาประมาณกี่นาทีถึงจะ export เสร็จนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต่อให้เราใช้โค้ด เอช สองหกสี่ ให้ ซี พี ยู ในการ render นะครับ แต่ว่าการ์ดจอเจ้าตัว Intel Iris เอ็กซ์ อี เนี่ยจะช่วยการประมวลผลแล้วก็ทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ดูอย่างนี้เลย ซี พี ยู รัน เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนการ์ดจอรัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้ครับ จนกว่ามันจะ render เสร็จครับว่าใช้เวลากี่นาที อ่า render เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ เราจะเห็นว่าทั้ง ซี พี ยู แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะรันเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ แล้วก็พอหลังจาก render เสร็จเนี่ยก็มีการเขียนลง เอส เอส ดี ก็ถือว่าเครื่องนี้ได้ทั้งตัดต่อทำงานทั่วไป แล้วก็เก็บการ preview ต่างๆเนี่ยได้แบบลื่นไหลไม่มีอาการกระตุกนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบด้านฟังเพลง แล้วก็ลองดูสีสันหน้าจอดีกว่าว่าสวยสดเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับเรื่องของตัวกล้องตัวนี้นะครับ ก็มีมาให้ขนาดความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ ซึ่งตัวกล้องเนี่ยเขาจะอยู่ทางด้านล่าง ดังนั้นเวลาพอเราวางเนี่ยแล้วเราใช้งานนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับมุมเสยเล็ก ๆ ไม่เหมือนกับมุมด้านบนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคน แต่ว่าตัวมุมกล้องอันนี้อาจจะเป็นแบบ fix นิดนึง ถ้าสมมติใครใช้หน้าจอกดภาพมันอาจจะดูต่ำนะครับ คุณจะต้องปรับตัวกล้องโดยการก้มเงยอย่างนี้เลย แต่ว่าถ้าสมมุติคุณต้องการแค่เหมือนกับให้เพื่อนเห็นหน้าธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ตัวกล้องก็มีระบบเรียกว่า auto focus นะครับเนี่ยก็สามารถ detect ใบหน้าคนได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงลำโพงเครื่องนี้กันดีกว่าว่าใช้งานเป็นอย่างไรกันครับ
Heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับจะเห็นเลยว่าการตัดต่อเนี่ยอย่างที่บอกไปพอได้เป็นตัวการ์ดจอที่เป็นตัว Intel Iris Xe เนี่ยตัดต่อได้สบายนะครับแล้วก็เรื่องการใช้งานมัลติมีเดียต่างๆเนี่ยไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วนะครับได้เป็น เอส เอส ดี ไม่ค่อยมีอาการหน่วงนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวเครื่องตัวนี้เขามีตัว Windows สิบ Home นะครับแล้วก็ตัว Microsoft Office นะครับที่เป็นตัว Home Office and Student สองพันสิบเก้า นะครับมีมาให้ใช้งานตลอดอายุการใช้งานของเครื่องตัวนี้เลยก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับใครที่แบบต้องใช้งานพวก Office อยู่แล้วโดยเฉพาะโปรแกรม Word กับ Excel หลายๆคนต้องใช้อยู่ ไม่ต้องไปเสียรายปี ไม่ต้องไปเสียรายเดือนนะก็ใช้ทีเดียวยาวๆ จ่ายตังค์ทีเดียวจบไปก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเครื่องสำหรับใครที่ทำงานที่บ้านช่วงยุค work from home แล้วผมเชื่อได้ว่าชีวิตคนเราเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนไปทำงานที่บ้านมากยิ่งขึ้นนะครับการเข้าออฟฟิศเนี่ยจะน้อยลงมากๆคอมพิวเตอร์สักหนึ่งเครื่องเนี่ยก็จำเป็นมากๆสำหรับการทำงานอยู่ที่บ้านนะครับก็ฝากกันไว้ครับประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้า ASUS วี สอง สี่ หนึ่ง ตัวนี้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ